วันนี้ตรงกับวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากเจริญพระกรรมฐานและทำวัดเช้าแล้ว กระผมอาตมภาพก็ได้ขอสัตตหกรณียะในท่ามกลางสงฆ์ เพื่อจะได้เดินทางไปทำหน้าที่คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ระดับหน ของคณะสงฆ์หนกลาง โดยที่เดินทางไปยังวัดตาลเอน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลตาลเอน อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการรับการตรวจประเมินเพื่อยกขึ้นเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ ไปถึงก็เจอคณะศิษย์ ของท่านพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์ รองเจ้าคณะอำเภอบางปะหันเจ้าอาวาสวัดตาลเอนมาต้อนรับ ท่านพระครูวิสุทธิภาวนาประสิทธิ์นั้นท่านเป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน สามารถนำเอาปฏิปทาของครูบาอาจารย์ มาสืบต่อได้อย่างมั่นคง ทำให้วัดตาลเอนนี้มีพระภิกษุสามเณรจำพรรษาเพื่อปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมาก และมีญาติโยมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาปฏิบัติธรรม เฉลี่ยแล้วปีละเป็นหมื่นราย กระผมอาตมภาพเห็นแล้วก็ยังทึ่ง ว่าในเรื่องของวัดวาอารามนั้น ถ้าหากว่าเน้นในเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้ว อาศัยเรื่องอื่นเป็นแค่ส่วนควบ ก็จะสามารถสร้างความเจริญให้กับพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างมาก เพียงแต่ว่าการบริหารจัดการวัดให้ดีนั้นเป็นเรื่องยาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็มักจะมีความสามารถด้านเดียว ก็คือถ้าถนัดทางวิปัสสนาธุระ ก็จะไม่ชำนาญด้านคันถธุระ ผู้ที่ถนัดด้านคันถธุระ น้อยรายที่จะชำนาญในด้านวิปัสสนาธุระเป็นต้น ในการตรวจประเมินเพื่อยกบ้านตาลเอนขึ้นเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบนั้น พวกเราก็เริ่มกันตามธรรมเนียมปกติ ก็คือเข้าไปกราบสักการะพระประธานในอุโบสถ ทำการเจริญพระพุทธมนต์ถวาย จากนั้นก็เดินไปดูการปฏิบัติธรรมของญาติโยม ซึ่งมีทั้งนักเรียนตลอดจนกระทั่งผู้สูงอายุ เรียกง่ายๆว่ามีทุกระดับอายุนั่นเอง แล้วถึงได้มาเดินดูนิทรรศการต่างๆ เกี่ยวกับหมู่บ้านรักษาศีลห้า ซึ่งในด้านนิทรรศการเกี่ยวกับศีลห้านั้น ได้รับการอธิบายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรบ้านคล้อ ซึ่งคำว่าบ้านคล้อนี้กระผมอาตมาภาพมั่นใจเลยว่าเขียนผิด และอ่านผิดมาตั้งแต่ต้น เนื่องเพราะว่าใช้ขอไข่ลอลิงออ่างไม่โท ซึ่งถ้าหากว่าเป็นภาษาโบราณก็น่าจะถูก แต่ต้องอ่านว่าคล้อ หรืออ่านว่าขอร้อเป็นต้น เนื่องเพราะว่าคำว่าคล้อหรือขอร้อก็คือเกราะไม้ที่ใช้ตีส่งสัญญาณให้คนในหมู่บ้านได้รับรู้ว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายเกิดขึ้นบ้าง เรียกประชุมลูกบ้านบ้างเหล่านี้เป็นต้น แม้กระทั่งทุกวันนี้ หลายต่อหลายแห่งก็ยังเรียกเกราะ หรือว่ากระดึงแขวนคอวัวคอควายว่าขอล้ออยู่เลย เพียงแต่ว่าคนรุ่นหลังๆไม่เข้าใจภาษาเหล่านี้ ก็เลยอ่านกล้ำเป็นบ้านคล้อ ทำให้หาที่มาที่ไปไม่ได้ แม้กระทั่งบ้านตาลเอน ซึ่งต้นตาลที่ขึ้นแล้วมีการเอนบ้างในลักษณะผิดธรรมชาติ อาจจะเป็นเพราะว่าต้องหนีจากเงาไม้ใหญ่อื่น เพื่อไปหาแสงแดดก็ดี หรือว่าเอนลงไปเพราะแรงลมแรงพายุแล้วไม่สามารถที่จะกลับคืนตรงมาตามเดิมก็ตาม ก็ยังทำให้เป็นที่ถกเถียงกันว่า บ้านตาลเอนนี้อาจจะเกิดจากต้นตาลที่อยู่ริมน้ำ เมื่อชายตลิ่งพังลง ก็เลยทำให้ต้นตาลเอนล้ม คนผ่านไปผ่านมาจึงได้เรียกว่าบ้านตาลเอนเหล่านี้เป็นต้น ในเรื่องของชื่อบ้านนามเมือง ถ้าหากว่าขาดความชัดเจนมาตั้งแต่ต้น ก็จะทำให้กลายเป็นที่ถกเถียงของรุ่นหลังๆสืบมา แล้วถ้ารุ่นหลังไม่มีความเข้าใจในภาษาของคนรุ่นก่อน หรือไม่เข้าใจเกี่ยวกับบริบทของสถานที่รุ่นก่อน ก็จะทำให้เข้าใจผิดกันไปเรื่อย แบบเดียวกับบ้านกระดีแดง ที่บอกว่ามาจากปลากระดีสีแดง ซึ่งผิดไปคนละโยชน์อย่างที่โบราณเขาว่าเอาไว้ ด้วยความที่วัดตาลเอนแห่งนี้มีผู้มาปฏิบัติธรรมมาก จึงมีผู้ร่วมบริจาคทำบุญมาก ทำให้การสร้างอาคารแต่ละอย่างนั้นเป็นหลักเป็นฐานดีมาก อาคารตรวจประเมินแห่งนี้มีการติดเครื่องปรับอากาศที่เย็นสุดๆ และเป่าลงหัวของกระผมอาตมภาพพอดี ต้องทนนั่งรับความเย็นอยู่หลายชั่วโมง กว่าที่การตรวจประเมินของทุกฝ่ายจะเสร็จสิ้นลง ทำเอากระผมอาตมภาพไข้จับกลายเป็นคนขี้อิจฉา เพราะว่าหัวหูหน้าตาร้อนไปหมด ถ้าอย่างอื่นร้อนก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าตาร้อนนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดี ไม่ทราบเหมือนกันว่าอิจฉาใครเข้า เมื่อถึงเวลาออกมาด้านนอก ปกติแล้วรถยนต์ที่จอดอยู่กลางแดดก็จะร้อนเหมือนเตาอบ แต่ว่าด้วยความที่รับความเย็นมาหลายชั่วโมง เมื่อเข้ามานั่งในรถร้อนเหมือนเตาอบ กลับกลายเป็นเรื่องดี แต่ว่าร้อนเย็นหักล้างกัน ก็ทำเอาน้ำมูกเริ่มไหลแล้ว จึงต้องรีบบันทึกเสียงธรรมจากวัดท่าขนุนเอาไว้ก่อน ก่อนที่จะไม่สามารถบันทึกต่อไปได้เพราะร่างกายหมดสภาพ ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่า การเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นเป็นธรรมดาของร่างกาย เพียงแต่ว่าบางอย่างบางวาระ แม้ว่าจะระมัดระวังป้องกันขนาดไหนก็ตาม แรงกรรมก็จะบันดาลให้เป็นไปจนได้ อย่างเช่นว่าวันนี้ต้องมานั่งตรงอยู่กับเครื่องปรับอากาศ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น สถานที่ที่กระผมอาตมาภาพนั่งอยู่ มีต้นเสาบังอยู่พอดี แต่พอไปฉันเพล กลับมาอีกที เจ้าหน้าที่เขามาจัดที่นั่งใหม่ ให้มานั่งอยู่ใต้เครื่องปรับอากาศที่เป่าลงศีรษะพอดิบพอดี ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเวรกรรมมาตามทันอะไรกันตอนนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือพระภิกษุและแม่ชีของวัดตาลเอนส่วนหนึ่ง เป็น เอฟ ซี ของวัดท่าขนุน มารายงานตัวว่าฟังเสียงธรรมจากวัดท่าขนุนทุกวันบ้าง ไปรับยันเกราะเพชรที่วัดท่าขนุนมาบ้าง ทำเอากระผมอาตมาภาพหัวเราะไม่ได้ร่ำไห้ไม่ออก ประมาณว่าอยู่ที่วัดนี้ แต่กลายเป็นแฟนตัวยงของวัดท่าขนุน ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลวงพ่อเจ้าอาวาสรู้เข้าแล้วจะทำหน้าอย่างไร แต่ว่าท่านทั้งหลายก็มีจิตศรัทธา รวบรวมปัจจัยทำบุญมา ขออนุโมทนากับทุกท่านมาณที่นี้ ในระหว่างที่เดินทางกลับนั้น ก็มีการรับข้อมูลจากในกลุ่มไลน์เกี่ยวกับการประชุมวาระพิเศษของทางมหาเถระสมาคม ที่ยังคงมติเอาไว้ ว่าให้ตำรวจสามารถเข้าไปขอข้อมูลจากพระภิกษุ ตลอดจนกระทั่งเจ้าอาวาสพระสังฆาธิการต่างๆได้เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าให้ประสานงานกับเจ้าคณะจังหวัดตลอดจนกระทั่งผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเสียก่อน กระผมอาตมาภาพเองก็ได้แต่ถอนใจ อาจจะมีบางคนที่ไปรับงานมาแล้วไม่อยากที่จะให้เรื่องนี้สงบลง เพราะว่าสถาบันศาสนานั้นต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในสามสถาบันหลัก ถ้าหากว่าโดนโค่นล้มลงเมื่อไหร่ สถาบันชาติและพระมหากษัตริย์ก็จะไม่เหลืออะไรเลยในเมื่อเป็นเช่นนี้บุคคลที่ไม่หวังดีก็อาจจะอาศัยโอกาสนี้ในการที่ทำให้ศาสนาของเราอ่อนแอและคลอนแคลนมากที่สุด ซ้ำในวันนี้คณะกรรมการพิจารณางบประมาณก็ยังมีข้อเสนอพิเศษเข้ามาว่าให้บรรดาพระที่มีสมณศักดิ์ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและส่งให้ตรวจสอบทุกสามปี กระผมอาตมาภาพกับเพื่อนฝูงก็ได้แต่มองหน้ากัน ว่าไอ้คนประเภทโง่แล้วขยันในบ้านเมืองเราทำไมถึงได้มีมากขนาดนี้ถ้าหากว่าเราลบแพ้เขมรเพราะว่ามีพวกโง่แล้วขยันมากๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอะไรที่สมควรทำกับไม่ทำอะไรที่ไม่สมควรทำกับทำไปเสียหมดเนื่องเพราะว่าพระภิกษุสามเณรของเราไม่ได้รับงบประมาณแผ่นดินมาแล้วทำไมถึงต้องไปแสดงบัญชีทรัพย์สินด้วยหรือว่าถ้าท่านทั้งหลายคิดที่จะล้วงย่ามพระอย่างที่หลายต่อหลายคนวิเคราะห์เอาไว้ เพราะว่าอยู่ในสถานภาพถังแตกไม่สามารถที่จะบริหารให้เกิดงบประมาณขึ้นมาได้ก็เลยอยากจะล้วงย่ามพระเพื่อเอามาใช้จ่ายก็ตาม เรื่องแบบนี้ถ้าต้องการจริงๆขอกันตรงๆไม่ง่ายกว่าหรือมาทำอยู่ในลักษณะอีแอบแบบนี้ต้องบอกว่าขาดความเป็นลูกผู้ชายไปมากแต่ยุคนี้สมัยนี้ ถ้าไปบอกว่าท่านเป็นลูกผู้ชายแล้วเกิดไม่ใช่ลูกผู้ชายที่แท้จริงท่านอาจจะออกอาการงอนแล้วขอนควับใส่อีกต่างหากทำให้กระผมอาตมาภาพได้แต่นั่งเซ็งอยู่ในอารมณ์ว่าทำไมชีวิตปัจจุบันถึงอยู่ได้ยากขนาดนี้แต่ก็ดีตรงที่ว่าเป็นการตอกย้ำให้เห็นความทุกข์ในโลกนี้ ว่าสารพัดเรื่องที่บีบคั้นเข้ามาทำให้ความที่อยากจะเกิดมาอยู่ในโลกนี้หรือความที่อยากจะอยู่ต่อในโลกนี้ให้นานอีกหน่อยนั้นพลอยหายไปหมดจากจิตจากใจของตนเองก็ต้องขอบพระคุณและเจริญพรขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันทำให้นิพพิทาญาณมั่นคงยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้